นี้เนี่ยเรานำเสนอข่าวเรื่องเกี่ยวกับทหารเมาแล้วก่อเรื่องอยู่บ่อยๆ
มีอีกแล้วเหรอคะ
ก่อนหน้านี้คือทหารเรือคะนองปากพูดว่าระเบิดถูกไหมอยู่ที่สนามบินด้วย
แล้วไปพูดได้ยังไงอันนั้นก็เป็นเรื่องเป็นราวไปแล้ว
ใช่ปรากฏว่าล่าสุดค่ะมีคนอ้างว่าเป็นทหารอากาศเมาขับแล้วไปชนทรัพย์สินชาวบ้านนี่คือยับเยินและทีนี้ไปชนแล้วเนี่ยไม่ได้สำนึกผิดยังกร่างอวดเบ่งใส่ตำรวจและเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่เขาให้การช่วยเหลือด้วยอะค่ะไปดูคลิปกันหน่อยค่ะ
โอ้โห
อย่าทะเลาะกันผมรับผิดชอบ ผมรับผิดชอบทุกอย่าง ผมเมามาผมบอกเขาแต่ไม่น่ามาพูดผมคนนี้ผมบอกเขาแล้วผมบอกผู้กองแล้วผมรับผิดชอบหมดทุกอย่าง ขอสึกของผมกับผมนี่แหละเขาบอกรับผิดชอบ
เนี่ยนะคะ
อืม
โอ้เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part 2เขาโพสต์คลิปนี้และให้ข้อมูลบอกว่าชายคนนี้อ้างตัวเป็นทหารอากาศนะเมาแล้วขับรถไปพุ่งชนเสาไฟแล้วก็ไปพุ่งชนร้านอาหารที่อยู่ริมทางตามที่เห็นในคลิปค่ะจากนั้นค่ะไม่พอเบ่งใส่ตำรวจและเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่เข้าให้การช่วยเหลือด้วยเหตุการณ์เกิดขึ้น 4 โมงเย็นเมื่อวานหน้าสภ.ธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีมีบางช่วงเขาบอกว่าใช้คำพูดขู่ว่าจะย้ายเจ้าหน้าที่อาสาออกจากพื้นที่ด้วยมีอำนาจในการจะย้ายเจ้าหน้าที่ออกจากพื้นที่นะคะทีมข่าวพูดคุยกับพี่อาสากู้ภัยเคลื่อนที่เร็วที่ไปช่วยเหลือก็เล่าว่าพอเขาได้รับแจ้งเหตุว่ามีรถชนมีคนบาดเจ็บเขาก็รีบไปไงจะไปปฐมพยาบาลให้แต่กลับถูกต่อว่าด้วยถ้อยคำหยาบคายด่าแบบคนขาดสติ
อืม อืม ค่ะ
แล้วก็ปัดกระเป๋ายาของเจ้าหน้าที่ที่จะไปช่วยเหลือทำแผลค่ะ ตัวชายคนนี้มีกลิ่นแอลกอฮอล์แรงทะลุแมสเลยเขาว่าอย่างนั้น
โอ้โฮ
ซึ่งเขาก็ยอมรับเองว่าเมาและยังข่มขู่จะย้ายพวกกู้ภัยออกจากพื้นที่ด้วยนะคะฟังเสียงหน่อยนะคะ
ก่อนร้อยเวรจะมาก่อนที่ผมเข้าไปบอกมึงไม่ต้องมายุ่งกูเดี๋ยวกูย้ายแม่งให้หมดผมก็เป็นจิตอาสาแบบว่ากู้ภัยอะไรช่วยเหลือประชาชนทั่วไปแต่ว่ามาจะมาสั่งย้ายเนี่ยผมก็งงอยู่ว่าสั่งย้ายเรื่องอะไรเพราะผมไม่ได้ทำอะไรผิดผมก็ไม่ติดใจอะไรหรอกผมก็ไม่อยากถือสาคนเมาแต่การที่มาด่าผม มันคือมันไม่ใช่อะครับตอนทอนกำลังใจเราก็เรามีจิตใจที่จะช่วยทำแผลให้แต่มาโดนด่า เนี่ยก็เหมือนกับว่าในคลิปเลยพี่
เรื่องนี้เนี่ยทีมข่าวของเราไปตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะว่าชายคนที่เป็นทหารอากาศเขาอ้างว่าถูกรถอีกคันขับตัดหน้าค่ะเลยทำให้เขาเสียหลักและไปพุ่งชนบ้านชนเสาไฟฟ้านะคะเราก็เลยพูดคุยกับนางนิตินันบุญประภัยอายุ60ปีคนนี้เจ้าของบ้านที่ได้รับความเสียหายเขาบอกว่าตัวของคนขับเขายินดีจะรับผิดชอบทุกอย่างแล้วก็อ้างว่าตัวเองเป็นทหารอากาศนะคะ
อืม
เขาก็คงจะมึนมั่งอะ ท่าทางแน่นอน
ครับ
เพราะว่ากระป๋องเบียร์ก็ยังอยู่ในรถ
ครับ
แต่มันก็เป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่าเขาก็ไม่ได้โวยวายอะไรเขาก็ได้แต่พูดว่าผมผิดผมยอมรับ
ครับ
ผมรับผิดชอบอะไรอะไรเดี๋ยวผมรับผิดชอบหมดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เขาก็ไม่ได้โวยวายอะไร แต่ว่าก็อาจจะพูดเยอะพูดตามภาษา
เขาบอกอยู่ว่าเป็นอะไรเจ้าหน้าที่อะไรนะฮะที่เขาพูด
อะไรนะคะ
ที่เขาบอกอยู่เขารับราชการอยู่นะครับหรือว่าไงฮะ
เขาเป็นข้าราชการค่ะ เขาเป็นทหารอากาศ
สำหรับชายที่อ้างว่าเขาเป็นทหารอากาศเนี่ยทางตำรวจสภ.ธัญบุรีให้เป่าแอลกอฮอล์ก็แน่นอนค่ะปริมาณแอลกอฮอล์สูงถึง202มิลลิกรัมก็เลยแจ้งข้อหาขับรถขณะเมาสุราและก็ขับรถประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหายชายคนนี้เขาก็ยื่นหลักทรัพย์ 10,000 บาทประกันตัวออกไปนะคะ
ค่ะ